วันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณพระตำหนักนนทบุรีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังต่อไปนี้ เวลา 15:30 น.พลเอกชวลิต ยงใจยุทธนายกสมาคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยจีนนำพระท่านเถียนจี้หยุนรองประธานสภาประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรในโอกาสเดินทางมาร่วมงานเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา 15:45 น.นายออนวอยคูเอกอัครราชทูตโรมาเนียประจำประเทศไทยและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อถวายคารวะในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ เวลา 16 นาฬิกานายโมฮัมเหม็ดนากีเอลกอรีฟีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อถวายคารวะในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ เวลา 16:15 น.นายชุงแต่ดองเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อถวายคารวะในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ เวลา 16:30 น.นายมันเฟรดฟอนนอทิสเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อถวายคารวะในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่
และเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูป พระกริ่ง พระชัยวัฒน์พระพุทธรูปสมเด็จพระพุทธญาณเรศ พปรยสส พระยอดขุนพลเพชรบูรณ์เหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 5 และรัชกาลปัจจุบัน โดยมีจำนวนดังนี้ พระพุทธรูปสมเด็จพระพุทธญาณเรศขนาดหน้าตัก 50 นิ้วจำนวน 5 องค์ หน้าตัก 9 นิ้วจำนวน 50 องค์ สมเด็จพระพุทธญาณเรศ พปรยสส เนื้อผง 84,000 องค์ ส่วนพระยอดขุนพลเพชรบูรณ์มีจำนวน 84,000 องค์ และสำหรับเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 5 และรัชกาลปัจจุบันมีจำนวน 9,999 เหรียญ ทั้งนี้เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานในพระบรมธาตุเจดีย์ ณ วัดวิชมัยปุญญาราม อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งการก่อสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เขาค้อคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช 2539 เพื่อเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นเวลา 10:25 น.เสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวัลลภ เจียรวนนท์กรรมการบริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นำคณะผู้ว่าการมณฑลกานชูเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทย ต่อมาเวลา 14 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินยังห้องแกรนด์ฮอลล์โรงแรมอิมพีเรียลควีนส์พาร์คทรงเป็นประธานงานแสงทิพย์ประลองปี่พาทย์ครั้งที่ 1 รอบชิงชนะเลิศซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสนใจในดนตรีไทยของคนในชาติและเป็นการค้นหาทิศทางใหม่ในการฟื้นฟูสืบทอดและสร้างสรรค์ดนตรีไทยให้แก่คนรุ่นใหม่โดยมีวงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องคู่จากทั่วประเทศสมัครเข้าแข่งขันทั้งหมด 24 วงผ่านการคัดเลือกในรอบสุดท้าย 3 วงคือวงบ้านบางกะปิวงศิษย์สุพจน์โตสง่าและวงไทยบรรเลงซึ่งจากการตัดสินของคณะกรรมการได้ลงมติให้วงศิษย์สุพจน์โตสง่าเป็นวงปี่พาทย์ชนะเลิศประจำปีนี้โดยนอกจากว่าจะได้เข้ารับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วยังได้รับเงินสดเป็นรางวัลอีก 150,000 บาทอีกด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงสร้างสัมพันธไมตรีทางการทูตและเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของประเทศต่างๆที่นำไปสู่ความเข้าใจอันดีและความร่วมมือต่อกันไปในระหว่างประเทศโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
ที่นครวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้เสด็จพร้อมด้วยนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ ดิษยสลินพระสวามี ในฐานะผู้ช่วยทูตฝ่ายฐานอากาศไทย ไปร่วมงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะแห่งญี่ปุ่น ที่จะเวียนมาบรรจบครบรอบปีที่ 61 ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้ งานดังกล่าวได้จัดให้มีขึ้นที่สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นในนครวอชิงตันดีซี โดยนายทาคาดาชิ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำสหรัฐอเมริกาและภริยาเฝ้ารับเสด็จ พร้อมด้วยนายมนัสภาสชูโต เอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาที่ได้มาร่วมงานด้วย ในโอกาสเดียวกันนี้ได้เสด็จเข้าร่วมพิธีในประเพณีการชงชาและการดื่มชาอันเก่าแก่ของประเทศญี่ปุ่น ที่พระภิกษุนิกายเซนผู้กลับจากการศึกษาพระคัมภีร์จากประเทศจีน ได้นำเข้ามาในปลายศตวรรษที่ 12 และได้มีการพัฒนาเป็นประเพณีญี่ปุ่นที่สมบูรณ์แบบในศตวรรษที่ 16 โดยนางโซกิโมโบเอะอาจารย์ผู้ชำนาญการจากสถาบันการชงชาอุราเซงเกะเมืองเกียวโต ซึ่งได้รับมอบหมายให้เผยแพร่วัฒนธรรมดังกล่าว อยู่ที่อุราเซงเกะสาขานครวอชิงตันดีซีเป็นผู้สาธิตวิธีชงชา ดื่มชา และการเตรียมอาหารมื้อเล็กๆ ที่เรียกว่าไคเซกิ โดยความหมายของการชงชาและการดื่มชาครั้งนี้ ได้เน้นพื้นฐานแนวความคิดที่เรียกว่าวาไกซาอิและจาคุวะ อันหมายถึงความผสมผสานอย่างกลมกลืน ระหว่างคนกับธรรมชาติ ความบริสุทธิ์และความเยือกเย็น อันเป็นรากฐานของผู้มีปัญญา เป็นความจริงที่งดงามและเรียบง่าย หนึ่งในวันเดียวกันนี้ที่สำนักงานผู้ช่วยทูตฝ่ายฐานอากาศไทยในกรุงวอชิงตันดีซีนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ ดิษยสลินพระสวามีได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความร่วมมือทางการทหารกับบรรดาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของประเทศต่างๆรวมทั้งเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐพร้อมกับได้มีการแนะนำงานและมูลนิธิอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาอากาศยานไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ผู้มาร่วมงานที่ได้มีความสนใจร่วมกันเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากรทางวิศวกรรมการบินและการผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ในโอกาสเดียวกันก็ได้ให้การสนับสนุนในการซื้อสลากการกุศลของมูลนิธิที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อหารายได้สนับสนุนด้านวิศวกรรมการบินแก่เยาวชนและการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติด้วย พร้อมกันนี้นายบองส์เยกินที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชมรมอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาอากาศยานไทยผู้มีส่วนสำคัญที่ทำให้หน่วยบิน Flying Tiger ของสหรัฐในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ได้มีโอกาสมาพบและขอบคุณเสรีไทยและชาวไทยได้บรรยายถึงวีรกรรมของเสรีไทยและบรรยากาศของการพบกันในประเทศไทยที่ผ่านไปเมื่อเร็วๆนี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในวันนี้เวลา 7:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จลงณบริเวณหน้าองค์พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงบาทพระสงฆ์9รูปเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระธิดาซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาณประเทศอังกฤษ โอกาสนี้ได้ประทานพระวโรกาสให้คณะสื่อมวลชนและผู้แทนจากกองกำกับการสนับสนุนทางอากาศตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรเฝ้าถวายพระพรแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาด้วยจากนั้นได้ประทานข้าวให้กับนกและปลาภายในบริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานและได้เสด็จไปยังท่าวาสุกรีทรงไถ่ชีวิตโคหนึ่งตัวพร้อมกับทรงปล่อยนกปล่อยปลาอย่างละ9คู่ ต่อมาในเวลา 10:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จลงณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานพระสงฆ์จำนวน15รูปซึ่งในวันที่7ธันวาคมปีนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเจริญพระชนษาครบ16ปีกำลังทรงศึกษาอยู่ฟอร์ม4ที่โรงเรียนฮีทฟิลด์ประเทศอังกฤษและอยู่ในระหว่างการสอบของโรงเรียนหลังจากที่ทรงสอบเสร็จแล้วทรงมีกำหนดการเสด็จกลับกรุงเทพมหานครในวันที่ 17 ธันวาคมที่จะถึงนี้ จากนั้นเวลา 15:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานฉลองครบ 90 ปีของโรงเรียนราชินีซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนมหาราชโรงเรียนราชินีถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2447 โดยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถมีพระราชดำริที่จะส่งเสริมการศึกษารวมทั้งมีหลักการที่จะอบรมนักเรียนให้มีคุณสมบัติเป็นสตรีไทยที่ดี ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2472 สมเด็จพระราชปิตุฉาเจ้า เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรทรงตั้งโรงเรียนราชินีบนขึ้นเป็นแห่งที่2ด้วยนโยบายเดียวกัน และได้เจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ โดยมีเจ้านายในราชสกุลเทวกุลมาช่วยในหน้าที่บริหารโรงเรียนและการสอนหลายพระองค์ ปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของราชินีมูลนิธิ ซึ่งสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงตั้งขึ้นสำหรับในปีการศึกษา 2537 นี้มีนักเรียน 3,564 คน ครู 194 คน